สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ Waithong Channel นะครับวันนี้ลุงหมูกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ ความรู้สึก หลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์ เรื่อง เกมผ่าจักรวาลนะครับหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า Cosmo Ball เพิ่งดูไปเมื่อวานนะครับ29 ตุลาคมเพิ่งเข้าเมื่อวานครับแล้วก็ตอนเช้าวันนี้ก็มารีวิวเนื่องจากเมื่อคืนดึกนะครับไม่ทันรีวิว เพิ่งจะรู้หลังจากที่ดูหนังไปแป๊บๆนะครับว่ามันไม่ใช่หนังฮอลลีวูดที่มาจากสหรัฐอเมริกาหรือว่า คนที่คือ เพิ่งรู้ว่าเป็นหนังรัสเซียเอาดีกว่า <laughs> ตอนที่ดูไปนะครับเพราะว่า ดูปาก ของนักแสดงที่พูดกับ ซาวด์แทร็กเมื่อวานดูซาวด์แทร็กนะ <laughs> มันไม่ตรงกันเอ๊ะทำไมขยับปากอย่างนี้แสดงว่าต้องพาก ก็เลย ย้อนกลับไปดูข้อมูลว่าอ๋อมันเป็นหนังรัสเซีย ชื่อตัวละครก็นาตาชามั่งอะไรมั่งแล้วก็เรื่องมันเกิดเขาบอกเกิดที่กรุงมอสโก นะครับอ่ะโอเคตามสไตล์ช่อง Waithong ครับให้คะแนนก่อนลุงให้4คะแนนครับ จริงๆครับให้4คะแนนครับแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่า ดูจากโปสเตอร์หนังที่เข้าเมื่อวาน ซึ่งเป็นวันพฤหัสนะครับลุงส่วนใหญ่จะดูหนังวันพฤหัส ยอมรับเลยว่าดูจากโปสเตอร์เนี่ยเรื่องนี้น่าดูสุด <laughs> เป็นโปสเตอร์ที่เป็น เราเข้าใจเองนะครับว่ามันเป็นหนังแบบ ยานอวกาศไปในจักรวาลแล้วก็มีประสบปัญหาอะไรเงี้ยเพราะหน้าหนังหน้าโปสเตอร์หนังมันจะเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆไม่ใช่เลย <laughs> ผิดหมดเลยนะครับให้คะแนนไม่มากออกไปทางน้อยด้วยซ้ำไปเพราะหลายเรื่องเอาเรื่องที่ไม่ชอบก่อนดีกว่านะครับไม่ชอบเลยก็คือ เสียงพากย์นี่แหละ เสียงพากย์ คือถ้าใครจะไปดูนะครับ ดูพากย์ไทยเลย เพราะเสียงพากย์ภาษาอังกฤษเนี่ยมันทำให้ความสนุกในการดูหนังเนี่ย มันเข้าไม่ถึงครับ บางบทบางช่วงที่เน้นตื่นเต้นเน้นแบบต้องเสียงดังต้องตกใจแต่พากย์ออกภาษาอังกฤษเนี่ยมีเสียงรถผ่านนะครับพากย์ออกมาภาษาอังกฤษเนี่ยมันเหมือนเข้าไม่ถึงอ่ะมันเสียงมันไม่ได้ตกใจเท่าการแสดงอะครับคือการแสดงมันเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เสียงมันไม่เท่ามันไม่ถึง อย่างนี้ดูพากย์ไทยดีกว่าดูพันธมิตรพากย์อาจจะดูสนุกกว่านะครับนี่คือเสียงพากย์ เนื้อเรื่อง เรื่องจริงเลยมันเหมือนดูอาริตาครับอาริต้า มันประมาณอย่างนั้นเนื้อเรื่องมันเดาได้เลย มันเดาได้เลยว่าพอเกิดฉากนี้แล้วจะเป็นยังไงต่อเป็นยังไงต่อ คือ ขึ้นต้นมาสักพักหนึ่งนะครับอาจจะมีเขาเรียกผูกปมไว้ช่วงแรกที่ทำให้เราสงสัยซึ่งเป็นเรื่องที่หนังต้องทำและควรจะทำอยู่ละ หลังจากที่ผ่านตรงนั้นมานิดหน่อยเนี่ย หนังมันเดาได้เลยว่าไทม์ไลน์ของหนังมันจะเป็นยังไงมันจะไปเจออะไรมันจะเป็นยังไง ลุงเชื่อว่าทุกคนไปดูผ่านไปสักครึ่งเรื่องก็จะรู้แล้วว่าจบยังไง อันเนี้ยเนื้อเรื่องพล็อตเรื่องมันง่ายไป อันถัดมา CG บางส่วนนะครับโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของตัวละครหลัก มันไม่ค่อยเนียนมันไม่ค่อยเนียนอันนี้มันก็นี่ก็ว่าเราพูดหลายหลายคลิปแล้วว่ามันว่ากันไม่ได้ 100% ครับมันอยู่ที่ความชำนาญมันอยู่ที่งบประมาณอยู่ที่หลายอย่าง ที่พูดไปก็ไม่ใช่หนังไทยจะทำได้ดีกว่าเขานะครับเขาทำได้ดีกว่าหนังไทยอยู่แล้วครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นหนังจักรวาลนะครับหนังที่ล้ำอ่ะล้ำมันเป็นหนังอนาคตแล้วก็พล็อตเรื่องมาทางเนี้ย ถ้า CG ไม่ดีมันไม่ถึงเนี่ยมันไม่ส่งนะครับมันไม่เอื้อมันไม่สนับสนุนกัน ก็ประมาณนี้ครับมี 2-3 เรื่องที่รู้สึกว่ามันขัดมาก ที่หลักๆก็คือ2เรื่องแรกนั่นแหละครับเรื่องเสียงพากย์ซึ่งมันทำให้ทั้งเรื่องนะมันเข้าไม่ถึงคนดูอย่างเราเข้าไม่ถึงไม่ได้บอกว่าแปลได้ทั้งหมด 100% นะครับแต่อารมณ์มันเหมือนกับสมมติอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังอ่ะ ตกใจก็เฮ้ยตกใจอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ถึงอ่ะ ประมาณนี้แล้วก็นั่นแหละครับพล็อตเรื่องมันง่ายเกินไปมันไม่ได้ซ่อนอะไรไว้เยอะแยะนะครับก็มีเหมือนกันก็มีแบบหักมุงหักอะไรเหมือนกัน ทีนี้เรื่องที่ชอบมันก็มีนะครับมีเรื่องที่ชอบคือสนุกครับ มันเป็นแอคชั่นที่สนุกแล้วก็ถ้าเราเข้าถึงเหตุผลของมันเนี่ย มันทำให้มันสนุกเลยมันสนุกนะครับแล้วก็มันมีดึงดราม่าได้นิดหน่อย แล้วก็ ปนตลกเล็กๆอ่ะก็สนุกดีนะครับเป็นหนังรัสเซียเรื่องที่2นะครับหลังจากที่เคยดู <laughs> โคตรคนการเดียน หรือว่าการเดียนนะครับหนังที่เหมือนคล้ายๆจะเลียนแบบ Guardian of the Galaxy <laughs> อันนั้นหนังแย่เลยเรื่องนั้นแย่มากนะครับลุงให้ประมาณ2หรือ3คะแนนแล้วมั้งครับแย่กว่านี้อีก นะครับ ก็ใครที่ ว่างๆนะครับไม่มีอะไรจะดูช่วงนี้นะครับหนังไทยเข้าประมาณ 2-3 เรื่อง ก็ดูได้ครับเรื่องนี้ก็ไม่ได้เหลวไหลอะไรนะครับไปดูอย่างน้อยๆที่สุด ไปดูนางเอก กับนางอิจฉา ลุงว่าสองคนนี้ทำให้เรา
The game is more
ดูหนังได้อย่างเพลิดเพลินเจริญใจนะครับ เนื่องจากว่า ไปดูดีกว่า <laughs> ไม่บอก แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ดูดีอะดูดีอะนะครับตามนั้นนะครับ อันนี้ก็คือ Cosmo Ball ครับ เกมฝ่าจักรวาล ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์กันได้นะครับ กดไลค์กดไม่ไลค์ได้หมดเลยนะครับ อยากให้พูดคุยกัน พยายามจะ ไปดูหนังแล้วก็มาเล่าให้ฟังแบบนี้ให้คะแนนแบบนี้ ใครที่ดูหนังในคอเดียวกับลุง วิธีการดูวิธีการตีความคล้ายๆกับลุงก็ติดตามกันไปนะครับ ใครไม่ใช่ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าการดูหนังกันตีความหนังกันให้คะแนนหนังมันอยู่ที่รสนิยมเลย ชอบบางทีเราชอบเขาอาจจะไม่ชอบบางทีลุงให้ 4 บางคนอาจจะให้ 8 ให้ 9 ก็ได้อาจจะชอบก็ได้ ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ มันเป็นศิลปะ ยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ